กับสวัสดีคนดูทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับหมวดพรีเมียร์อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ขออัปเดตหน่อยนะครับ คะแนนปัจจุบันเราก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ซึ่งเราต้องเก็บให้ได้ หกร้อย แต้มเพื่อเข้าเพย์ออฟ และในวันนี้ครับเป็นน้องริวนะครับ ที่จะมาเป็นคอยตัวดับแผน คอเกมเป็นคอเกมหลักอะไรเงี้ย ผมจำไม่ได้ว่ามันเรียกแหละ ไอ จี แอล ป่ะ เออ นั่นแหละ วันนี้วันนี้น้องริวทำหน้าที่นั้น แล้วรอบนี้ผมก็ได้บอกเพื่อนๆไปด้วยนะครับ ว่าอยาก call แบบ feel แข่ง call แบบเข้มๆอะไรอย่างงี้ จะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันนะครับ
Match
พี่จะไปใช้อะไร วัน one day อะ one day
<laughs>
จุ๊บจุ๊บ ซึ่งในเกมนะครับน้องริวก็จะคอยอธิบายแผนการทุกอย่างว่าผมควรเล่นยังไง ทุกคนควรทำอะไรในจังหวะไหนอะไรเงี้ยครับมันทำให้ผมที่แบบจากเล่นที่แบบไม่มีแผนแค่ยิงอย่างเดียวอะกลายเป็นทีมที่แบบเล่นแล้วดูแบบดูฉลาดดูมีชั้นเชิงขึ้นอ่ะ อันนี้คือมันมันเราเรา comp เนี่ยมันคือ comp บุกหรือ comp กัน
มันก็ได้ทั้งหมดนะพี่ เพราะว่ามันบุกมันเราก็เคลียร์ได้ เบรกเราก็เบรกได้ เพราะตัวผมมัน skill ได้ทั้งเคลียร์ site ทั้งเบรก stun แล้วก็มี skill ไอ้ระเบิดของมันอีก
Smoke's down. The missiles away. Smoke's down.
Reloading.
โอ้โหอย่างลืมอ่ะ
Molly.
มันจะย้ายใช่ปะ
เดี๋ยวพี่สิงห์กัน
Reloading.
โอ้ย ดิ้ง
Enemy down.
เดี๋ยวล็อก โลนะ
Thirty seconds left.
ร้อยสิบห้า
Spike planted.
สวย
One enemy remaining.
สวยตัวนี้โลอาเขตอาเขต
โอเคโอ้ยมันไม่คมเว้ยซึ่งทีมแรกที่เจอในวันนี้ครับเป็นทีมที่เล่นกันเหนียวมาก ถ้าไม่ชัวร์ก็คือไม่เข้า site มันทำให้แบบว่ากินเวลาหรือความตึงเครียดเนี่ยค่อนข้างสูงเนี่ยไม่รู้สิคือผมไม่ชอบทีมที่มันเล่นแบบนี้เลย มันมันเหนื่อยอะสวยปะเนาะสวยสวย
โยกโยกมาสองตัวที่เห็นนะ
นะครับ
อ่าบีฟโดนไปห้าสิบห้าครับ
เดินกลับเดินกลับเดินกลับ
Spike planted.
ไอเชี่ยไม่รอดอืม
One enemy remaining.
เนี่ยไม่ทันอีกแล้วเฮ้ยยังไม่ไม่โผล่เลยอะอาเขตอะ
แต่ก็ยังดีที่เราสามารถควบคุมสถานการณ์จบไปได้ที่ หกต่อหก สลับฝั่งครับ
Smoke's down. Locating targets.
เอ้ยกูติดแหละ
Stim beacon here.
Spike planted. Down you go.
เข้าเข้ามาแล้ว
โอ้โหพี่กดหมดแม็กไม่โดนเลย
ไอ้เหี้ยไม่เห็น Deadlock ได้ไงวะ
มึงเช็คไม่สุดอ่ะกูเห็นเวลามึงใช้ให้นี่เช็คทีไรไม่สุดสักทีข้างล่างตรงมุมเนี้ยมึงไม่ได้เช็คมึงวิ่งหันหลังให้เนี่ยตรงที่
มันไม่เห็นมุมกว้างเหรอพี่
ไอไอ Deadlock ใช่ไหม Deadlock มันเพิ่งเข้ามาที่หลังนะมอด
เออผมหันไปแล้วนะ
อยู่ใน site อยู่แล้วเหรอ
มันมันมันออกไป
ผมกดผมกด skill พอดีมันก็ต้องเห็นพี่เพราะว่ามันไม่ได้เป็นมุมแอบผมกดตรงใต้นั้นพอดีเลยถ้ามันอยู่ยังไงก็โดน
มันมันมีช็อตหนึ่งที่ที่มันขึ้นไปข้างบนแล้วแบบว่ามันกำลังวิ่งเข้ามาสองตัวพร้อมกันกับไอไอหนวดไหนสักหนวดหนึ่งเนี้ยจำไม่ได้
สองหนวดเหรอ
มันมีสามหนวดเลยหน้าไม่อย่างคล้ายกัน แยกไม่ออกจังหวะเร็ว
ๆเดี๋ยวนะ
นี่เป็นไงมีการพูดถึงสิ่งที่ผิดพลาดของแต่ละราวด้วยมันก็จะเท่อะโอ้โหข้างบนข้างบน
Spike down A. Last player.
โอ้โห
Switching sides.
สิบสี่ต่อสิบสี่ overtime ครับสวยเนาะ
เฮ้ยอยู่อยู่ใน site เยอะแล้วนะ Reyna ก็มาโยกไหม
โอ้โหสแปมตายโทษทีโทษทีมาเจอสวยเพื่อน
ตรงนี้ตัวหนึ่ง
This is how it ends.
เฮ้ยเอ้าบีทอยู่เมน
One enemy remaining.
เอลอยู่มิดสวย
Attackers win.
อย่างสวยอ่ะ
เหี้ยโคตรเดือด
นะคำคำนี้ได้ไหมพี่
หมดหมดถ้ามือของคุณยังว่างอยู่ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราได้นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับถ้าคุณอยากเติมเกมที่ถูกกว่าใครผมมีร้านดีๆมาแนะนำกับ Golden เติมเกมร้านเติมเกมบริการถูกรวดเร็วปลอดภัยและมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Valorant ซึ่งราคาเนี่ยบอกได้เลยว่าคุ้มแบบจุกๆไม่ว่าจะเติมผ่านเว็บหรือแอดไลน์ Golden เติมเกมมีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกรวดเร็วปลอดภัยและคุ้มกว่าใครเนี่ยไว้ใจ Golden เติมเกมครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะฮะ
Match found.
มาแล้วเว้ย
เออ
คนที่จะมาเผชิญหน้ากับเรา
กระป๋อมเพชี่ปะทะอะไรวะนะอ่านไม่ทัน
เกมที่สองนะครับก็ได้เปลี่ยนตัวคอปเตอร์มาเล่นแทนมอสนะครับเนื่องจากคอปเตอร์เนี่ยงอแงร้องไห้จะเล่นให้ได้คือแบบขอมอสมอสเตอร์อยากเล่นผมก็ได้แต่มอสให้ให้เตอร์เล่นละกันถ้างั้นสงสารสงสาร
เฮียโอ้โหกูยังไม่ทันออกมาเลยมายิงหัวกูแล้วอุ้ย
โอ้โหมาเข้านี่มา
เฮ้ยเฮียเข้าไวมาก
เข้าเลยพี่
ไกลโพดสวยสวย สองตัวนีออน
โอ้โหจนแฟด โอ้ย เดน ซึ่ง duelist ฝั่งตรงข้ามก็คือเป็น Jett กับนีออนเนี่ยเข้าไวมาก สร้างความกดดันให้เราเป็นอย่างดี รวมถึงใช้เวลาในการจบราวหนึ่งไม่ถึงนาที ซึ่งมันไวเวอร์ โอ้โห บูด็อกด็อก
Last player standing.
เจ็ดแปด
จากตอนนั้นเราก็ได้ลองเปลี่ยนวิธีการเล่น โดยการเข้าไปดักมุมแปลกๆ ไม่ก็ดันสวน เพื่อสร้างจังหวะเซอร์ไพรส์ให้duelist ฝั่งตรงข้าม วัดคมกันไปไม่เขาก็เรา
Down A.
อืม อยู่ main สองตัว
All missiles away.
One enemy remaining.
ร้อยยี่สิบครับ
ล่าสุด main โอเคสวย
อยู่ใน site ใช่ปะหรือว่ายังอยู่ด้านนอก
อ่าอยู่ main อยู่ main
โอเค
Spike down A.
หลังมาหลังมา
ตีเสียงผมเสียงผม
นี่หลังมาหลังมาหลังมาอืมอืมอืม
อ๋อหลังนู่นเหรอ
โอ้โหแม่งตัน
โอ้โห
Standing.
ตัวนี้ใน site
One enemy remaining.
ulti ก็ได้นะเนาะ
เฮ้ยอื้อหือ
พี่ก็ไปเก็บอัพ ทันไหมนะ
One enemy remaining.
สวย ขึ้น tower
Last player standing.
ที่สิบ
This is nothing.
เชียร์โยนปืน สวย
ตันด้วยนะ
อันด้วยอื้อ สุดจัด
ไม่ไม่โยนปืนใส่
Switching
ได้เจ็ดอะ แล้วก็อย่างที่เห็นเป็นฝั่งเราที่ทำได้ดีกว่า
เย้ Vandal มึงตายห่าบอกเลย
Enemy spotted A. Blinding. Bueno.
เดี๋ยวไปเคลียร์ sand ให้นะ
สิบหกวิผมมีระเบิด
One enemy remaining.
อู้ Jett อยู่ทางบ้านมัน
เดี๋ยวผมวางก่อนสวย
สวย
สวย
One enemy remaining.
โอ้โหหัวโยก เชี่ย
So embarrassing.
Shadows traveling. Shadows traveling.
เฮ้ย
สวย
My ultimate is ready.
ลูกเฮียเอ้ยเฮียแม่งโคตรเดือดอะอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยอาเขตอาเขตตัวหนึ่ง
thirty seconds left.
One enemy remaining.
โอ้โห
นี่เดือดกว่านี่เดือดกว่า
อันนี้เกินไปอันนี้เกินไป
เฮ้ย
ขอกันท้องคุณนะครับ
เราไปเพื่อน
เอ้ยคุณซื้อให้เลยเหรอชี้
เฮ้ยตาท้ายแล้ว
เย้เย้โอเคโอเค
เราเป็นนี้ก็มั่นใจเข้าไว้พี่เตอร์จะยัดพี่จะยัดโลบก็ยัดได้นะหรือพี่จะเข้าตรงไหน
กูกูกูสลิงกลับกันมัน
มีผมมีอันตีด้วย
ผมไล่ไล่โลบให้ได้
มามามา
โอ้โหมาติ
เจ็ดสิบปั๊บเจ็ดสิบ
Spike down A.
เฮ้ยแฟงมาสวย
สวยคนนะเออเออไม่ต้องเกิดไม่ต้องเกิด
ลองดันดันตัวหนึ่งดันตัวหนึ่ง
น่าจะเดินกลับเข้ามามา
มีมีดสิบสิบ
เจ็ดสี่
อ๋อเจ็บนะมึงเจ็บนะมึงเจ็บนะ
มาเด้มาเด้มาเด้
One enemy remaining.
สวย บีโล
มาเลยพี่มาเลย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 
เอ้ยน้องน้องตีจะตันให้คุณเนาะ
ว้าว
อุ้ย
อุตุตะกา
Spike planted.
น่าจะเนี่ยสองทางเนี้ยพี่
Here.
เจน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 เฮ้ยปืนโผล่อย่างงี้เรียบร้อยดิเรียบร้อยดิ
<laughs>
แล้วมันโดน
วันนี้วันนี้มาว่ะวันนี้มา
เออที่มา
เฮ้ยแต่ชิวๆนี่
โหจัน
มันจะง่ายกว่าแรงอีกมั้ง
ก็ตึงอยู่ก็ตึงอยู่ ตึงอยู่ตึงอยู่เครียดอยู่
ก็เอาก็ได้อยู่อ่ะก็ก็เอาเรื่องอยู่อ่ะเจ็ดเจ็ดดิฟอ่ะ